ณเดชน์ซ้อมมวยอยากทำตามความฝัน เสี่ยโบ๊ทพร้อมจัดให้ แต่เจอคอมเมนต์แซะเพียบ เป็นอีกหนึ่งพระเอกชื่อดังสำหรับณเดชน์คุกิมิยะ ที่ล่าสุดเจ้าตัวได้อวดภาพขณะซ้อมมวย พร้อมสวมใส่กางเกงนักชกแบบจัดเต็ม เผยให้เห็นหุ่นท่อนบนที่ดู fit and firm กระแทกตาแฟนๆ ซึ่งเจ้าตัวยังได้ระบุความฝันอีกด้วยว่า อยากจะไปดูการแข่งขันมวยไทยแบบติดขอบสนามสักครั้ง โดยณเดชน์คุกิมิยะได้โพสต์ภาพขณะซ้อมมวยลงใน ไอ จี พร้อมระบุแคปชั่นว่า มองหาโปรโมเตอร์มวยไทย จัดให้ผมสักแมตช์อยากมากเลยครับ ฝันมานานแล้ว อยากไปดูมวยไทยติดขอบสนามสักแมตช์ครับ ก่อนติดแฮชแท็กทิ้งท้ายก็มาดีครับ วัดปะล่ะ ศิษย์มีครู ด้านเสี่ยโบ๊ทณัฐเดช โปรโมเตอร์มวยชื่อดังศึกเพชรยินดี ก็ได้ออกมาเคลื่อนไหว หลังเห็นข้อความดังกล่าวโดยได้แชร์ภาพขณะหนุ่มณเดชน์กำลังซ้อมมวยพร้อมแคปชั่น โปรโมเตอร์มวยไทยที่คู่ควรกับณเดชน์คงจะเป็นใครไม่ได้ นอกจากณัฐเดชคนนี้คนเดียวเท่านั้น งานนี้ก็ไม่วายมีชาวเน็ตเข้ามาแสดงความคิดเห็น แซะหนุ่มณเดชน์ใต้โพสต์ของโปรโมเตอร์ชื่อดัง ถึงโรคประจำตัวของตนเองโดยระบุว่าโรคหอบชกมวยได้หรอครับ ก่อนจะตามมาด้วยความเห็นอื่นๆ ที่สื่อไปในทางทิศทางเดียวกัน เนื่องจากเจ้าตัวเคยรอดจากการเกณฑ์ทหาร เพราะป่วยเป็นโรคหอบ ซึ่งถือว่าเป็นโรคต้องห้ามที่ขาดคุณสมบัติในการเข้ารับราชการทหาร